เรียนต่อปอโทหรือสอบใบเซอร์อะไรคืนทุนกว่าในยุค เอ ไอ เพราะว่าคนที่ทำงานเออเรียนจบมาสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเขาไปทำงานใช่ไหมสัก สามสี่ ปีสักพักตำแหน่งงานเขาจะตันครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีใบเซอร์ประจำวิชาชีพของเขาครับหรือเขาไม่ได้ต่อปริญญาโทครับบริษัทยักษ์ใหญ่จำนวนมากเนี่ยเออเขาจะไม่โปรโมทให้น้องเป็นผู้จัดการแผนกครับถ้าน้องไม่มีสองสิ่งนี้ครับ แต่คำถามคือว่าเออปริญญาโทหรือใบเซอร์เนี่ยอันไหนคุ้มค่ากว่ากันครับมันมีข้อมูลที่น่าตกใจอย่างหนึ่งครับจากงานวิจัยของต่างประเทศครับ เขาบอกว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักสูตรปอโทเนี่ย ทำให้คนเรียนเนี่ยมีสถานะทางการเงินที่แย่กว่าเดิมครับ หมายความว่าได้ปริญญาโทมาแล้วเนี่ยเงินเดือนขึ้นนิดเดียวครับ <laughs> ขาดทุนครับในขณะที่ค่าเรียนปอโทเนี่ยหลายแสนอย่างนี้ครับ เอ่อวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าหลักสูตรไหนเนี่ย เออเรียกว่าเป็นกับดักทางการเงินครับหรือหลักสูตรไหนเป็นขุมทองครับ ที่จะทำให้เรารวยครับน้อง เอ่อหลายคนในห้องนี้อาจจะอยู่กำลังอยู่ในเอ่อทางสามแพร่งครับ เอ่อทางแยกของอาชีพครับ เขาคิดไม่ตกครับว่าเขาจะเออสอบใบเซอร์ของประจำอาชีพที่เขาทำอยู่หรือต่อโทดีครับ เออในยุคที่ตลาดแรงงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินครับ เออแล้วเขาก็กลัวจะเลือกผิดครับกลัวเสียเงินฟรีเสียเวลา เออใครกำลังรู้สึกอยู่แบบนี้บ้างครับพิมพ์หนึ่งเข้ามาครับในคอมเมนต์ เออในหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยพี่จะมอบแผนที่ อาร์ โอ ไอ ครับ อาร์ โอ ไอ ย่อมาจาก Return on Investment ครับหรือผลตอบแทนจากการลงทุน เอ่อที่เป็นข้อมูลจริงครับจากแนวโน้มตลาดแรงงานไทยปีปัจจุบัน น้องจะได้ตัดสินใจถูกครับว่าระหว่างปอโทกับใบเซอร์วิชาชีพอันไหนดีกว่า เออ <laughs> เออ หลายคนคงได้เคยได้ยินข่าวครับเออว่าอัตราการว่างงานของไทยเนี่ยจะต่ำครับน้อง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ แต่ว่าน้องอย่าเพิ่งวางใจไปครับ เออเพราะมันอาจจะเป็นภาพลวงตา <laughs> ที่ซ่อนความจริงที่สำคัญบางอย่างเอาไว้ครับ เออซึ่งก็คือองค์กรบางอย่างเออบางที่เนี่ย โดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยกำลังเปลี่ยนโครงสร้างการจ้างงานครั้งใหญ่ครับน้อง เออซึ่งเขาไปดูรายงาน Hiring Compensation and Benefits ครับน้อง Report ประจำปีล่าสุดครับของ JobDB by Seek ครับน้อง เขาไปสำรวจผู้ประกอบการกว่าเจ็ดร้อยรายครับเห็นว่าองค์กรกำลังปรับตัวเพื่อรับมือสภาวะเศรษฐกิจครับน้อง เขาใช้กลยุทธ์การจ้างงานแบบพาร์ทไทม์ครับ เออกับจ้างพนักงานสัญญาจ้างแทนครับ แทนที่เป็นพนักงานประจำครับน้อง <laughs> เออเป็น part time permanent แทนครับ ในองค์กรใหญ่ๆที่พนักงานเนี่ยมีจำนวนเกินร้อยคนขึ้นไปครับ ซึ่งเทรนด์การจ้างคนพาร์ทไทม์หรือจ้าง contractor พวกนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับน้องในปีล่าสุดครับ ซึ่งนี่เนี่ยเป็นเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนครับน้อง ว่าความมั่นคงในรูปแบบของงานประจำเอ่อที่น้องจะจะ ทำงานที่เดียวนานๆและสบายไปตลอดชีวิตเนี่ยมันจะเออโอกาสจะยากลงเออจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ เออเพราะบริษัทเนี่ยต้องการจะลดค่าใช้จ่ายครับน้องเขา lay off คนออกครับ เพิ่มความยืดหยุ่นในการดำเนินธุรกิจครับเออจ้างพนักงานสัญญาจ้างคุ้มกว่าครับ เพราะพนักงานประจำเนี่ยบริษัทต้องจ่ายสวัสดิการหลายอย่างครับเปลืองเงินครับน้อง เขาต้องการทหารรับจ้างที่มีทักษะเฉพาะทางมากกว่าครับ เออไม่ใช่พลทหาร <laughs> ที่ต้องใช้เวลาสอนงานครับเสียเวลาครับน้อง เออน้อง ทีนี้มาถึงทักษะทองคำครับ ที่ทำให้นายจ้างเนี่ยจอมยอมจ่ายค่าตัวเราไม่อั้นในปีปัจจุบันครับ เอ่อทักษะที่นายจ้างต้องยอมจ่ายแพงมีอะไรบ้างครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม Tech กับ Data ครับน้อง อันดับหนึ่งที่มาแรงที่สุดคือกลุ่มเทคโนโลยีครับ เออเช่นตำแหน่งงานพวกนักวิเคราะห์ข้อมูลครับ เออ Data Analyst Data Scientist ครับ หรือน้องจะเป็นวิศวกร เอ ไอ ครับ Machine Learning ครับ หรือผู้เชี่ยวชาญในความปลอดภัยไซเบอร์ครับเออ Cyber Security Specialist อันนี้จะเป็น megatrend ครับเออนายจ้างต้องการมากครับ เงินเดือนเริ่มต้นสำหรับตำแหน่งพวกนี้เนี่ยก็เออสามหมื่นห้าถึงแปดหมื่นเลยครับ เออแล้วสามารถพุ่งไปถึงหลักแสนเลยครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ นายจ้างยุคใหม่ก็จะมองคนที่เออใช้พวก เอส คิว แอล Python Power บี ไอ TensorFlow พวกนี้ครับ ได้คล่อง กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มบริหารธุรกิจครับกับเป็นพวกผู้บริหารครับ เออสายบริหารเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเออคนเก่งแค่การบริหารคนครับ แต่น้องต้องบริหารงานโครงการเออได้ดีได้ดีด้วยครับ เออ project management ครับ หรือทักษะการทำการตลาดดิจิทัลครับ เอ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะกฎหมายด้วยครับน้องและ ไฟแนนซ์ครับ น้องต้องเข้าใจธุรกิจของบริษัท <laughs> เออทักษะพวกนี้จำเป็นมากครับ มีแนวโน้มได้รับเงินเดือนสูงขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กลุ่มสุดท้ายคือคนที่มีทักษะเอ่อ soft skill ครับน้อง เอ่อทักษะด้านอารมณ์และสังคมพวกนี้ครับ เอ่อการคิดเชิงวิพากษ์ความฉลาดทางอารมณ์ เอ่อปรับตัวเก่งพวกนี้ครับน้องทำให้น้องเนี่ยใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ดี ทีนี้เนี่ยวุฒิปอโทเนี่ยเป็นใบเบิกทางทองคำหรือแค่ตั๋วกระดาษครับน้อง อืม <laughs> ยุคที่เน้นทักษะแบบนี้เนี่ยปอโทยังจำเป็นอยู่ไหมครับเออเราต้องตั้งคำถามครับ เออแล้วเขาก็ไปดูเออความคิดเห็นจากทั้งฝั่งนายจ้างกับลูกจ้างครับ เออในแหล่งข้อมูลต่างๆครับพวกเว็บบอร์ดพันทิปครับ เออมันมีข้อมูลน่าสนใจบางอย่าง <laughs> เออหลายเสียงยอมรับตรงกันครับว่าวุฒิปอโทเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะจากมหาลัยชั้นนำอย่างเออเป็นใบเบิกทางชั้นดีอยู่ครับ ทำให้โปรไฟล์น้องเนี่ยเด่นในเรซูเม่ครับน้องจะถูกเรียกสัมภาษณ์ก่อน คนที่จบตรีเนี่ย <laughs> เออ ถูกเรียกสัมภาษณ์ก่อนคนที่จบตรี แต่ใบเบิกทางนี้ไม่ใช่ตัวตัดสินครับว่าน้องจะได้งานเสมอไปครับ เออบางกรณีนายจ้างบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะคุณสมบัติเกินกว่าตำแหน่งงานที่น้องมาสมัครครับหรือ over qualify ครับ <laughs> สำหรับตำแหน่งงานเด็กจบใหม่อย่างนี้ครับเอออย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ เขากลัวว่าน้องจะเรียกเงินเดือนสูงเกินโครงสร้างของบริษัทครับน้อง เออเขาไปเน้นที่ multi skill มากกว่าครับมากกว่าปริญญาโทครับ คนที่จบมาแล้วทำงานได้จริงครับมากกว่าคนที่มีแต่ปริญญาครับ ขอบคุณครับพี่สินแส เออฉะนั้นปอโทในปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวคูณโอกาสเฉยๆครับ ไม่ใช่ตัวการันตีความสำเร็จครับน้องลิลลี่ <laughs> เออวุฒิปอโทจะทรงพลังที่สุดเมื่อถูกมาใช้ร่วมกับประสบการณ์ทำงานจริงเท่านั้นครับ แล้วก็ทักษะพวก soft skill ที่น้องมีครับน้อง เอ่อต่อไปคือศึกชิงบัลลังก์ อาร์ โอ ไอ ครับ เออคือปริญญาโทปะทะกับใบเซอร์ครับใครดีกว่าครับน้อง เออเปิดเรามาเปิดกระเป๋าตังค์เราครับค่าใช้จ่ายจริงที่เราต้องเจอครับ เออเปรียบเทียบครับน้องค่าใช้จ่ายในการเรียนปอโทกี่บาท <laughs> เออเทียบกับการสอบใบเซอร์ครับ เออสมมติน้องเรียนปอโทใช่ไหม เอ็ม บี เอ เอ่อพวก เอ่อมหาลัย top tier ครับเอ่อพวกสถาบันศศินทร์พวกนี้ครับ หรือจุฬาหลักสูตร Executive ครับ ค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยสองล้านต้นๆ <laughs> เออแพงชิบหายครับเออแต่ลูกเศรษฐีบางคนยอมเรียนครับ ทำไมคนถึงต่อโทศศินทร์ครับเพราะอะไร เพราะเขาจะเอา connection ครับน้องลิลลี่ มาอาจจะมีลูกทายาทของเจ้าสัวเออธุรกิจหมื่นล้านพันล้านครับ มันต่อโท เอ็ม บี เอ ที่ศศินทร์ครับน้อง แล้วคนพวกนี้ก็อยากจะไปได้ connection จากเจ้าสัวพอดีครับลูกเจ้าสัวครับ เออแต่ว่าถ้าน้องเนี่ยเป็นคนกระจอกเนี่ย <laughs> ต่อให้น้องได้กินข้าวกับลูกเจ้าสัวเขาก็ไม่เอาน้องอยู่ดีครับน้องลิลลี่ คำว่า connection เนี่ยมันใช้อะไรไม่ได้ในปัจจุบัน <laughs> ถ้าตัวน้องไร้ความสามารถน้องจะไปต่อโทศศินทร์เนี่ย ลูกเจ้าสัวพวกนั้นก็ไม่เหลียวเออไม่มองชายตามองน้องด้วยซ้ำครับ เออ connection เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตัวเราต้องเก่งด้วยครับ ไม่ใช่เราเรียนศาสตร์ศิลป์กับเจ้าสัวครับ ไม่ใช่ครับน้อง การได้กินข้าวเที่ยงหรือเป็นเพื่อนกับลูกเจ้าสัวเนี่ยไม่ได้เป็นใบรับประกันความสำเร็จนะครับ เขาไม่ได้ชวนน้องไปเปิดบริษัทเสมอไปนะครับ ถ้าน้องความสามารถไม่ถึงอ่ะ เออ อย่าคิดว่า connection เนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ครับ การเรียนศาสตร์ศิลป์กับลูกเจ้าสัวไม่ใช่ครับ ตัวน้องเนี่ยต้องมีของด้วยครับ หรือถ้าน้องจะเรียน เอ็ม บี เอ เนี่ยเออสถาบันที่รองๆลงมาครับ เออธรรมศาสตร์ เอ็ม ไอ เอ็ม ครับ หรือหลักสูตร Executive ของนิด้าครับ เออค่าเรียนก็ประมาณ สามแสนหก เออถึง หกแสนเก้า อย่างงี้ครับ ซึ่งแม่งก็แพงชิบหายอยู่ดี <laughs> เออหรือว่าจะเป็นเรียน เอ็ม บี เอ พวกมอเอกชนครับ เออมอกรุงเทพงี้ครับ เออสองแสนต้นๆ เออถูกลงมาเยอะเลยครับ จากสองอันแรก เออแล้วก็ <laughs> ในขณะที่ฝั่งที่เป็นใบ cert วิชาชีพครับ เออพวกเช่นใบ cert พี เอ็ม พี ครับ เป็นใบ cert ที่เกี่ยวกับเอ่อการบริหารงานโครงการครับ Project Management ครับน้องอัน ค่าสอบใบ cert พี เอ็ม พี เนี่ยก็จะมีค่าอบรมกับค่าสอบครับ รวมก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับน้อง หรือถ้าน้องเป็นสายไฟแนนซ์เนี่ย เออน้องก็สอบใบ cert พวก ซี เอฟ เอ พวกนี้ครับ เออเปิดกล่องครับน้องประกรณ์ ใครโยนกล่องครับ เปิดกล่องด้วยครับ พี่แย่งกล่อง เออขอบคุณกล่องน้องประกรณ์ เออได้หนึ่งเหรียญครับ ขอบคุณเจ้าของกล่องด้วย เออ สมมติน้องสอบ ซี เอฟ เอ ใช่ไหมสมมติน้องจบเศรษฐศาสตร์เหมือนน้องซัน เออหรือจบบริหารธุรกิจสาขาไฟแนนซ์ครับ เอ่อค่าสอบ ซี เอฟ เอ เนี่ยมันมีสามระดับครับ บวกกับค่าเตรียมตัว <laughs> เอ่อทั้งหมดรวมกันสามเลเวลเนี่ยแสนสองนะครับ ถึงแสนเจ็ดครับน้อง แพงชิบหาย <laughs> เอออันนั้นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคนละอันครับ น้องอันอืม เอ่อหรือถ้าไปเป็นฝั่ง digital marketing ก็มีใบ cert เหมือนกันครับ ถ้าใครเป็นสายการตลาดออนไลน์ครับน้อง ขอบคุณครับน้องออยกับน้องบาว บาวมี ค่าอบรมใบ cert digital marketing เนี่ยเออมันมีตั้งแต่พันกว่าบาทถึงห้าหมื่นห้าเลยครับ มีทั้งคอร์สออนไลน์กับอบรมระยะสั้นครับน้อง ซึ่ง ต้นทุนที่พี่พูดมาเนี่ยน้องจะเห็นถึงความแตกต่างครับ ของเม็ดเงินลงทุนอย่างชัดเจนครับ ระหว่าง ค่าเรียนปอโทค่าสอบใบ cert พวกนี้ <laughs> ค่าเรียนปอโทแพงชิบหายครับน้อง แพงกว่าเยอะ เออแล้วคำถามคือถ้าเราได้ใบ cert หรือได้ปอโทเนี่ยผลตอบแทนจะเป็นยังไงครับ สมมติน้องอ่านเรียนจบโทเนี่ยเงินเดือนน้องจะได้ เขาจะปรับเงินเดือนให้น้องกี่บาทครับ เออเรามาดูผลตอบแทนกันครับ จากการรวบรวมข้อมูลครับน้อง ของ Salary Survey ครับกับประสบการณ์จริงของคนที่ผ่านเส้นทางพวกนี้ครับ เขาบอกคนที่จบปโทเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง <laughs> ว่าเขาเอ่ออัพเงินเดือนได้ตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เทียบกับตอนเอ่อตอนก่อนหน้านี้ที่เขามีแต่ปตรีครับ แล้วทำงานมาแค่ สามสี่ ปีครับ บางคนได้ขึ้นถึงร้อยกว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ เขาบอกว่าปัจจัยที่ทำให้เงินเดือนเพิ่มแบบก้าวกระโดดเนี่ยคือการย้ายงานครับ เออหรือการเปลี่ยนสายงานครับ มากกว่าการโปรโมทในในบริษัทเก่าครับน้อง เออซึ่งวุฒิปโทเนี่ยจะช่วยปลดล็อกตำแหน่งผู้จัดการให้น้องได้ครับ เพราะในบริษัทยักษ์ใหญ่พวกปตทเออพวกบริษัทในเซ็ตเออ ห้าสิบพวกนี้ครับในตลาดหุ้นครับ ถ้าน้องไม่มีปโทเนี่ยเขาจะไม่โปรโมทให้น้องเนี่ยเป็นผู้จัดการนะครับ เออได้แผนกส่วนใหญ่ครับของของบริษัท ฉะนั้นเงินเดือนน้องจะตันครับ เออที่ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการครับ ซึ่งถ้าน้องมีปโทเนี่ยแล้วน้องเข้าไปปตทใช่ไหมแล้วน้องจะ up up ตำแหน่งเป็น เอ วี พี วี พี พวกนี้ครับ น้องต้องใช้ปริญญาโทครับน้อง เออ ถ้าอยากได้เงินเดือนหลักแสนครับ บางที่จะได้สูงกว่าแสนห้าครับในบางสายงาน เอ่อในขณะที่น้องเนี่ยได้ใบ cert พี เอ็ม พี มาครับ Project Management Professional เออ <laughs> น้องก็ได้ปรับเงินเดือนเหมือนกันครับ มากกว่าคนที่ไม่ไม่มีใบ cert พี เอ็ม พี อันนี้ครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เออในประเทศไทยเนี่ย คนที่เป็น Project Manager ที่มีใบ cert พี เอ็ม พี เนี่ย แล้วมีประสบการณ์และมีทักษะด้วยเนี่ย บางคนได้เงินเป็นแสนเลยครับน้องต่อเดือน แล้วมาที่ใบ cert พวก ซี เอฟ เอ บ้างครับ สายไฟแนนซ์ครับ <laughs> เออใครมี ซี เอฟ เอ จะเหมือนมีร่างทองครับ เออเป็นซูเปอร์ไซย่าครับน้อง ถ้าน้องจะเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยน้องต้องมี ซี เอฟ เอ นะครับ เออหรือ ซีซ่าครับ หรือถ้าน้องจะเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนงี้ครับ ในโบรกเกอร์หุ้นครับ คนที่ถือ ซี เอฟ เอ Charter เนี่ยคือคนที่สอบผ่าน ซี เอฟ เอ ทั้งสามเลเวลเนี่ยอาจจะมีรายได้สูงถึง สองแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนเลยครับ เออแต่น้องมีประสบการณ์เยอะนะครับ บางคนประสบการณ์ไปสิบปีครับ ถึงจะได้เข้านี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ เออเขาก็ไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ PayScale ครับ เออเขาประเมินเงินเดือนเฉลี่ยของคนถือ ซี เอฟ เอ ในไทย <laughs> เอออยู่ที่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่น ครับน้อง <laughs> ต่อปีครับ เออ อันนั้นต่อปีครับ ถ้าเฉลี่ยไปต่อเดือนก็เหลือ เจ็ดหมื่นสี่พัน ครับ เออ ช่วงเงินเดือนมันกว้างครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและประสบการณ์ เออ แล้วทีนี้คำถามที่น่าจะถามคือว่า แล้วใครคืนทุนไวกว่าครับ เออ มาดูกรณีศึกษากันครับ <laughs> เออ กรณีศึกษา A กับ B ครับน้อง เวลาเราจะคำนวณ เอ่อ อาร์ โอ ไอ เนี่ย หรือ Return on Investment เนี่ย เราต้องคำนวณทั้งระยะเวลาที่จะคืนทุนครับ ไม่ใช่แค่เอาค่าใช้จ่ายเนี่ยมาหารนะครับ แต่ต้องรวมต้นทุนค่าเสียโอกาสและเวลาเข้าไปด้วยครับ กรณีที่หนึ่งครับ เอ่อ นาย A ครับ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศครับ แต่เขาอยาก เอ่อ ทำงานเป็น project manager ครับ เงินเดือนปัจจุบันเขา ห้าหมื่น ครับ ซึ่งเขามีสองทางเลือกครับ ทางเลือกแรกคือ ไปต่อโท เอ็ม บี เอ ครับ ทางเลือกที่สองสอบใบ <laughs> ใบเซอร์ พี เอ็ม พี อันนี้ครับ ซึ่งถ้าเขาเลือกต่อโท เอ็ม บี เอ เดี๋ยวเขาจะอาจจะเสียค่าเรียนโทได้ที่สี่ สี่แสนบาทครับ แล้วใช้เวลาเรียนสองปีครับ ผลลัพธ์คืออะไร จบแล้วได้ปอโทมาก็ได้ย้ายงานครับ จากเดิมเงินเดือน ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น ครับ ก็คือเพิ่มเงินเดือนเพิ่ม สามหมื่น ครับน้อง เอ่อ ระยะเวลาคืนทุนเป็นเท่าไหร่ครับ น้องเอาค่าเรียนโท สี่แสน บาทครับ เออ มาหารกับเงินเดือนที่น้องได้เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น ครับ สี่แสน หาร สามหมื่น ได้ สิบสามจุดสี่ เดือนครับ หมายความว่าน้องจะคืนทุนเนี่ยประมาณ สิบสาม เดือนครับ <laughs> เออ ถึงจะคุ้มทุน แต่ว่ารวมระยะเวลาทั้งหมดสู่จุดคุ้มทุนเนี่ยน้องต้องเอาเวลาที่น้องเรียนหนังสือ ซึ่งเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสได้ ยี่สิบสี่ เดือนบวกเข้าไปด้วยครับน้อง มันคือ ยี่สิบสี่ เดือนบวก สิบสามจุดสี่ เดือนครับ เป็น สามสิบเจ็ดจุดสี่ เดือนครับ ประมาณ สาม ปีนิดๆครับน้อง ส่วนถ้าน้องเลือกทางเลือกที่สองเนี่ยไปสอบใบเซอร์ พี เอ็ม พี ใช่ไหม ค่าสอบประมาณ ห้าหมื่น น้องใช้เวลาเตรียมตัวสอบ หก เดือนใช่ไหม ผลลัพธ์คืออะไรน้องก็ <laughs> ได้ใบเซอร์นี้แล้วก็ลาออก เออ ไปสมัครงานที่ใหม่ครับ จากเดิมเงินเดือนน้องเนี่ยได้ ห้าหมื่น ใช่ไหม ที่ใหม่อาจจะให้น้องเป็น หกหมื่นห้าพัน อย่างงี้ <laughs> เออ คือได้เพิ่ม หมื่นห้าพัน บาท หมื่นห้า หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับ เราคำนวณระยะเวลาคืนทุนยังไงครับ เอา ห้าหมื่น ที่เป็นค่าสอบใบเซอร์นี้ครับ หารด้วย หมื่นห้าพัน ครับ คือเงินเดือนที่น้องได้เพิ่มขึ้นมา เอ่อ ผลลัพธ์ออกมาจะเป็น สามจุดสาม เดือนครับ เออ คืนทุนแค่ สาม เดือนนิดๆเองครับน้อง แต่ถ้าน้องรวมเวลาทั้งหมดบวกสู่จุดคุ้มทุนเนี่ย น้องต้องเอาเวลา หก เดือนบวกกับ สามจุดสาม เดือนครับ เป็น เก้าจุดสาม เดือน บทสรุปคือว่า <laughs> เอ่อ พี เอ็ม พี หรือใบเซอร์เนี่ยคืนทุนไวกว่าเยอะครับน้อง ถ้าในแง่ของเงินและเวลาครับ เพราะถ้าน้องเรียนปอโทเนี่ยกว่าจะคืนสู่จุดคุ้มทุนเนี่ยต้องใช้เวลา สาม ปีนิดๆครับ แต่ถ้าน้องได้ใบเซอร์ พี เอ็ม พี จะใช้เวลาแค่ เก้า เดือนคืนทุนนะครับ กรณีที่สองเนี่ยคือคุณบีครับ คุณดีทำคุณบีทำงานสายการเงินครับ เขาอยากเป็นนักวิเคราะห์ระดับเซียนครับ <laughs> เงินเดือนเขาเจ็ดหมื่นครับปัจจุบันครับ เขาเลยมีทางเลือกสองทางครับ อันแรกคือไปต่อโทไฟแนนซ์ครับ หรือทางเลือกที่สองสอบใบเซอร์ ซี เอฟ เอ <laughs> ถ้าเขาต่อโทไฟแนนซ์เขาต้องจ่ายค่าเรียนโทสี่แสนครับ ใช้เวลาเรียนสองปี ผลลัพธ์ออกมาได้ตำแหน่ง senior ครับ เออเขาจะได้เงินเดือนเป็นแสนหนึ่งครับ เพิ่มจากเจ็ดหมื่นเออประมาณสี่หมื่นบาทครับน้อง ต่อเดือน ระยะเวลาคืนทุนก็เอาสี่แสนไปหารสี่หมื่นครับ คือสิบ สิบเดือนครับ เออหลังจบโทครับ น้องก็ต้องเอาระยะเวลาเรียนโทยี่สิบสี่เดือนไปบวกกับสิบเดือนครับเป็นสามสิบสี่เดือน ประมาณสามเออเกือบสามปีครับน้อง ถึงก็คืนทุน ทางเลือกที่สองคือสอบ ซี เอฟ เอ ครบทั้งสามเลเวลครับ ซึ่งน้องลงทุนไปแสนห้าค่าสอบ <laughs> น้องอาจจะใช้เวลาสอบ ซี เอฟ เอ สามปีอย่างนี้ครับ บวกกับอ่านหนังสือกับไปติวครับ ผลลัพธ์ก็คือได้ charter และย้ายไปทำเฉพาะทางครับ เงินเดือนน้องเนี่ยอาจจะเพิ่มจากเจ็ดหมื่นเป็นแสนห้าเลยครับน้อง <laughs> เออคำถามคือแล้วระยะเวลาคืนทุนเท่าไหร่ น้องเอาแสนห้าค่าสอบใบเซอร์เนี่ย ไปหารกับแปดหมื่นคือเงินเดือนที่ได้งอกเพิ่มขึ้นมาครับ มันจะได้ตัวเลข หนึ่งจุดเก้า เดือนครับ หลังได้ charter ครับ เออประมาณแค่สองเดือนก็คืนทุนแล้วครับน้อง ถ้ารวมเวลาทั้งหมดสู่จุดคุ้มทุนเนี่ยคือ สามสิบหก เดือนบวก หนึ่งจุดเก้า เดือน คือ สามสิบ สามสิบเจ็ดจุดเก้า เดือน <laughs> เออ สามสิบเจ็ดจุดเก้า เดือนเนี่ย ซี เอฟ เอ ใช้เวลานานกว่าครับ แต่ให้ผลตอบแทนที่ก้าวกระโดดมากกว่า <laughs> เออ สามสิบเจ็ดจุดเก้า เดือนเทียบกับ สามสิบสี่ เดือนครับ เทียบกับการ เออเรียนปอโทครับน้อง เออเท่าที่น้องฟังมาแล้วเนี่ยน้องคิดยังไงครับ เออสวัสดีครับน้องปัน เออเหมือนที่พี่เกริ่นไว้ครับตอนต้นว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักสูตรปอโทเนี่ย เออไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับน้อง เป็นเพราะว่าสาขาวิชาที่น้องเรียนเนี่ย สำคัญมากกว่าเออชื่อปริญญาที่น้องเรียนครับ ปอโทที่ในสาขาที่ตลาดไม่ต้องการเนี่ย มันก็ไม่คุ้มค่าการลงทุนครับน้อง ซึ่งสาขาที่คุ้มเนี่ยคือสาขา computer science ครับน้อง เออกับวิศวะคอมครับวิทวิทย์คอมกับวิศวะคอม อาร์ โอ ไอ เฉลี่ยสูงกว่าเออสูงกว่า ห้าแสน ดอลลาร์เลยครับ เออหรือ สิบแปด ล้านบาทครับ ตลอดอายุการทำงานทั้งชีวิต <laughs> เออคุ้มครับน้อง หรือถ้าน้องจะไปสายพยาบาลหรือ healthcare ครับน้อง เอ่ออันนี้ก็เป็นสาขาที่ให้ อาร์ โอ ไอ สูงครับ เพราะว่าเทรนด์สุขภาพเนี่ยประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุครับ ถ้าน้องทำงาน healthcare ได้รวยครับ ในระยะยาวครับ อุตสาหกรรมนี้เติบโตครับ อันที่สามคือสาย Business Analytics ครับกับ Data Analytics เออเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจครับเออสาย Data Science ครับ เออน้องใช้โปรแกรม Power บี ไอ คล่องๆครับ Tableau พวกนี้ครับรวยครับน้อง อันสุดท้ายคือสาย Finance กับ Economics ครับน้องการเงินกับเศรษฐศาสตร์ เออคนนี้ไปสาย FinTech ครับน้องการเงินธนาคารตลาดหุ้น เออเป็น consult ครับน้อง เขาบอกในทางตรงกันข้ามในงานวิจัยเดียวกันเขาบอกว่า สาขาศิลปศาสตร์กับมนุษยศาสตร์เนี่ยมี อาร์ โอ ไอ เฉลี่ยติดลบครับน้อง เออฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงการเรียนต่อโทสายสังคม <laughs> ถ้าผลตอบแทนถ้าเป้าหมายของน้องเนี่ยคือการคุ้มทุนนะครับ เออ พี่ไม่ใช่ครูแนะแนวครับน้อง <laughs> พี่เป็นที่ปรึกษาครับ เออถัดไปจะเป็นเออความหมายของใบเซอร์ที่ทรงพลังครับน้อง มันเป็นทางด่วนสู่การจ้างงาน ในขณะที่ปริญญาโทเป็นการลงทุนระยะยาวครับเออแต่ใบวิชาชีพนี่หรือใบเซอร์เนี่ยเป็นการลงทุน ที่เน้นผลลัพธ์ระยะสั้นครับและความเชี่ยวชาญเฉพาะทางครับน้อง เหมือนเป็นการติดเทอร์โบครับน้องให้ชีวิตของน้อง เออ ใบเซอร์ที่เขานิยมคือ พี เอ็ม พี กับ ซี เอฟ เอ เนี่ยแหละครับ หรือเป็นสาย ไอ ที เออสายระบบคลาวด์ครับวางระบบคลาวด์ครับ ใบเซอร์พวก เอ ดับเบิลยู เอส ครับน้อง Amazon Web Service ครับ เออกับ Microsoft Azure ครับน้อง จำเป็นมากครับสำหรับสายที่วางระบบคลาวด์ครับรวยยับเลยครับ หรือถ้าจะไปใครไปสาย digital marketing ครับ เออเป็นสายยิง ad เออใน Google หรือ Facebook ใน TikTok นี่ครับการตลาดดิจิทัลครับ นายจ้างต้องการครับ <laughs> ปัจจุบันเขายังต้องการการยิง ad เออเพื่อได้ยอดขายสินค้าและบริการมากขึ้นครับ เขาต้องการคนที่ยิง ad เนี่ยให้ตรงกลุ่มเป้าหมายครับเออสร้าง conversion rate ครับน้อง เปลี่ยนเออลูกค้าครับ <laughs> เปลี่ยนผู้ติดตามเป็น เออรายได้ของบริษัทครับ อันสุดท้ายเนี่ยใบเซอร์สายภาษาครับเออพวก TOEIC ครับน้องกับ เอช เอส เค ครับ ใบเซอร์ภาษาอังกฤษ เออกับภาษาจีนครับน้องเออยังเป็นที่ต้องการสูงครับ เออและนี่แหละครับคือทั้งหมดครับบทสรุปของท้ายไลฟ์ในวันนี้ครับ สรุปว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคนครับ มีสำรอง มีแต่คำตอบที่ใช่ครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีคำตอบที่ใช่ไม่เหมือนกันครับน้อง อยู่ที่เป้าหมายของชีวิตน้องครับ <laughs> เออถ้าเป้าหมายน้องเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสายสายอาชีพแบบพลิกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือครับ เช่นน้องจบวิศวะมาแต่เอออยากจะไปทำงานไฟแนนซ์ครับ เอ่อถ้าน้องเลือกสายนี่ปริญญาโทปริญญาโทจะเป็น เอ่อทางออกมากกว่าครับ เอ่อทำให้น้องเนี่ยสร้างพื้นฐานใหม่ครับได้ connection ในแวดวงใหม่ หรือถ้าน้องอยากจะเป็นผู้เลยผู้บริหารในบริษัทระดับ C level อย่างนี้ครับ เออมันต้องใช้ปริญญาโทครับน้องเออ เอ็ม บี เอ พวกนี้ครับ ทำให้น้องเนี่ยเออเป็นผู้บริหารที่มองภาพใหญ่ครับน้อง เออ แต่ถ้าน้องมีเป้าหมายอยากจะ up ทักษะเฉพาะทางครับเออให้รู้ใบ cert เรียนรู้ เอ ไอ tool ใหม่ๆครับเออไปสอบใบ cert ดีกว่าครับ เพราะมันใช้เวลาน้อยตรงเป้ามากกว่าครับตอบตอบโจทย์ความต้องการเร่งด่วนของตลาด เออถ้าต้องการผลตอบแทนเร็วก็ใบ cert ครับต้นทุนต่ำกว่าปอโทเยอะ ระยะเวลาคืนทุนสั้นกว่าเยอะครับน้อง แล้วถ้าน้องต้องการสร้างโปรไฟล์เออที่แข็งแกร่งที่สุดครับน้องในจักรวาลครับ <laughs> เพื่อเข้าบริษัทในฝันน้องต้องมีทั้งสองอย่างครับ คือมีทั้งปริญญาโทแล้วก็มีใบ cert ประจำวิชาชีพด้วยครับน้อง บวกกับประสบการณ์กับ soft skill soft skill ที่น้องฝึก เออทำงานมา สามสี่ ปี เออแค่นี้น้องก็ชนะแล้วครับ เออ ตอนนี้เรามี framework ในการตัดสินใจแล้วครับ เออมีข้อมูลตลาดล่าสุดแล้ว แต่ข้อมูลสำคัญที่สุดที่ยังขาดไปคือข้อมูลส่วนตัวของน้อง พื้นฐานการศึกษาและอาชีพน้องจบอะไรมาครับเป้าหมายชีวิตน้องคืออะไรครับ สไตล์การเรียนรู้แบบไหนที่เหมาะกับน้องครับน้องเออ <laughs> สถานะการเงินน้องเป็นยังไงครับเป้าหมายเป็นยังไง ครอบครัวน้องเนี่ยเป็นคนชั้นกลางหรือว่าเป็นคนจนครับ เออเพราะปัจจัยพวกนี้เป็นตัวแปรครับที่จะตัดสินผลลัพธ์สุดท้ายครับ ในทางเลือกชีวิตของน้องครับ การใช้กลยุทธ์แบบ one size fit all เนี่ย <laughs> หรือทำตามคนอื่นโดยไม่วิเคราะห์ปัจจัยของตัวเองนะทำไม่ได้นะครับ เออมันคือหนทางที่เร็วที่สุดสู่การลงทุนที่ล้มเหลวครับ มันจะทำให้น้องเนี่ยเสียใจทีหลังครับ เออ spam box เออ นั่นแหละ <laughs> เออแล้วพี่ก็มีบริการครับในตอนท้ายครับน้องอืม มีบริการให้คำปรึกษาส่วนตัวครับน้องที่พี่ทำมานานแล้วครับเออปีกว่าแล้วครับ แล้วก็ private coaching ครับน้อง เออพี่เนี่ยเหมือน life coach คนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> เพราะพี่ทำงานเป็น ไอ ที Audit พี่จบบัญชีจุฬาและสอบใบ cert CISA นะครับ เออเหมือนที่น้องลูเซียกำลังจะสอบครับน้อง เออแล้วพี่ก็ <laughs> ทำงานไป ไอ ที Audit มาทั้งชีวิตครับน้อง ถ้าน้องจะปรึกษา Business Coach เนี่ยน้องต้องปรึกษาพี่ <laughs> เพราะพี่ทำงานไอทีเนี่ยเออทั้งชีวิตครับน้อง เออแล้วนี่เลยครับคือทั้งหมดครับน้อง